คุณผู้ชมครับเรื่องหกสิบล้านเนี่ยวันนี้เราจะได้คุยกับผู้เสียหายจริงๆสักทีเพราะเมื่อวานนี้เป็นแค่เรื่องที่ได้ถ่ายทอดให้ฟังคุณผู้ชมอาจจะ จำได้ว่าเงินหกสิบล้านเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
และเมื่อวานนี้ต้องบอกก่อนเพื่อความเป็นธรรมมันมีภาพปึกเงินน่ะเอาขึ้นมาหน่อยสิครับ ภาพที่เกี่ยวกับเรื่องหกสิบล้านเอาขึ้นมาประมวลเลย มันมีเรื่องราวที่ทางฝั่งผู้เสียหายก็คือคุณวัชรี วัชรีบอกว่าครอบครัวฟิล์มกับเพื่อน บินเครื่องบินเจ็ตภาพเครื่องบินเจ็ตที่นั่งกันอยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็มารับเงินสดซึ่งตอนรับเงินสดที่เห็นเป็นก้อนเนี่ยยี่สิบกว่าล้านหลังจากนั้นไปกดเงินให้เพิ่ม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้ทั้งหมดเนี่ยเอาเงินสดกลับไปสามสิบสามล้าน ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยเพื่อความเป็นธรรมกับฟิล์มเขา เมื่อวานฟิล์มได้ตอบแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอบว่ายังไงเธอจำได้ไหมเมย์
เมื่อวานเนี่ยทางด้านของคุณฟิล์มบอกว่าประเด็นเรื่องนี้เป็นบริษัทของพี่ชาย ซึ่ง
และพี่ชายก็โดนโกงไปด้วย
ใช่
อ่าถูกไหมฮะถ้าท่านจำได้แล้วก็มีเพื่อนสามคนในกลุ่มของฟิล์มสำนึกผิดยอมเอาเงินมาคืน
ค่ะ ค่ะ
คุณฟิล์มบอกว่าคดีนี้เนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็ได้สอบถามผู้เสียหายไปแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นอี้แทนคุณเนี่ยก็เคยได้รับคำชี้แจงไปแล้วแต่ทำไมอยู่ๆเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยอีกภาพนิ่งต่างๆขวามือขึ้นมาประกอบต่อเลยฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ในบรรดาของฟิล์มเนี่ยเขายังอธิบายอีกว่าเขาเคลียร์จบไปแล้วและพี่ชายเขาโดนโกง นอกจากนี้ มันยังมีประเด็นก็คือนอกจากพี่โดนโกงเมื่อวานฟิล์มเนี่ยก็อธิบายอีกว่าในส่วนของการลงทุนครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการลงทุนเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับเมย์
เป็นเรื่องของการเทรดคล้ายๆกับ Forex ค่ะ
เออ
เป็นการลงทุน
วันนี้ ตัวฟิล์มเขาบอกว่าวันที่ภาพปึกเงินที่เห็นเนี่ยยี่สิบล้านที่ไปรับกันแบบเป็นปึกเงินเนี่ยนะฮะวันนั้นฟิล์มแค่เป็นเหมือนกับไปแสดงความยินดีเป็นสักขีพยานใช่ไหม
อืมใช่
ผมไม่ได้เกี่ยวข้องหรือไม่ได้มีการไปหลอกลวงใครทั้งสิ้น คุณผู้ชมคงจำได้นั่นคือคำตอบของฟิล์มกลับมาตรงนี้ วันนี้ เราก็ต้องฟังอีกข้างหนึ่งแบบเต็มๆคุณวัชรีคุณผู้ชมฮะวันนี้เธอก็ได้ติดต่อแล้วก็ยอมที่จะออกมาพูดคุยโดยเธอบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เธอเล่าให้ฟังอย่างนี้ฮะ คุณวัชรีบอกว่าในวันที่คุณผู้ชมเห็น เงินเป็นปึกเนื่องจากว่าเธอให้ความสนใจเรื่องการเทรดเพราะเธอไปรู้จักกับกลุ่มเพื่อนฟิล์มมาก่อนถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีการแนะนำแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้เรื่องการเทรดเนี่ยเขาบอกว่าเทรดที่ดูไบใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะ ก็คือมีการไปเทรดที่ดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยนะคะ
นี่ และคุณวัชรีวันนี้ก็เปิดใจกับเราบอกว่าเบื้องต้นเลยเงินหกสิบล้านที่มีการเอาไปลงทุนจริงๆแล้วณวันนั้นพี่ชายของคุณฟิล์ม นั่งเครื่องบินเจ็ตมารับเงินโดยตรงที่จังหวัดตรังและฟิล์ม ก็มีการเดินทางมาพร้อมกับพี่ชายโดยทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันแท้ๆย่อมรู้จุดประสงค์อยู่แล้วว่าการเดินทางมาเพื่ออะไรเพราะฉะนั้นการที่ฟิล์มบอกว่าตัวเองไม่รู้เรื่องเป็นไปไม่ได้ และฟิล์มยังบอกว่าพี่ชายตัวเองเป็นฝ่ายถูกโกง ตัวเองก็คือคุณวัชรีไม่เชื่อ เพราะเขาต่างหากคือผู้เสียหายไม่ใช่พวกฟิล์มเสียหาย
อืม ค่ะ
คุณวัชรีจึงพยายามจะทวงเงินคืนนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าได้มีการคืนเงินมาให้แล้วใช่ไหมมีสามคนคืนเงินมายี่สิบเอ็ดล้านคุณผู้ชมฮะส่วนทางด้านต้นเนี่ยเขาบอกว่าจะก้อนประมาณหกสิบล้านณวันนี้เนี่ยมีเพื่อนในปอปาในนอหนูแล้วก็นอหนูรอเรือเนี่ยคืนทยอยมาบางส่วนแล้ว
ใช่ ค่ะ
สามคนคือยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันพี่ดาราเนี่ยก็คือพี่ฟิล์มนั่นแหละคุณผู้ชมฮะเขาก็คืนแต่ก้อนเต็มๆเนี่ยมันคือหกสิบ
อืม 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 ใช่
เท่ากับว่าหักลบกบหนี้มันยังเหลืออีก
สามสิบ นิดๆ สามสิบ กว่าล้านนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้ารวมก็คือเกือบสามสิบล้าน
อืม
เกือบอีกสามสิบล้านเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมครับในตัวบุคคลเนี่ยมันจะมีผังว่าใครชวนไปลงทุน
อืม
ผังตัวบุคคลที่มันเป็น
ค่ะ
จำนวนคนทั้งหมดเดี๋ยวทีมงานลองขึ้นมาหน่อยได้ไหม ผังตัวบุคคล ที่เป็นการลงทุนนะฮะที่เป็นตัวย่อนอนหนูปอปาจอจานอะ
อืม
ได้ไหม ผังอันแรกเลยที่ลงทุนหกสิบล้านน่ะ เพราะว่าเออตัวนี้ขึ้นจอมอนิเตอร์ให้ผมดูด้วย ประเด็นก็คือคุณผู้ชมฮะในผังตัวนี้สำคัญเพราะเมื่อกี้ที่เราเขียนนทนรอันนี้พวกนี้คืน
ค่ะ
ถูกไหมเขาอาจไม่ได้ติดใจแต่เขาติดใจก็คือทั้งคุณฟิล์มแล้วก็ในส่วนของพี่คุณฟิล์ม
ใช่
มันน่าสนใจอย่างนี้คือทางฝั่งผู้เสียหายก่อนจะสูญหกสิบล้านเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขายังบอกกับเราด้วยว่าเขาโชว์เขาเนี่ยแนบโน้ตกระดาษส่งไปให้ บรรดาเพื่อนๆของฟิล์มเนี่ยได้ดูว่า รายการที่เขาทยอยโอนไปให้เพราะวันที่เขามาเนี่ยเขาบอกว่าวันนั้นเงินสดหาได้แค่สามสิบสามหลังจากนั้นก็เลยต้องทยอยโอนเพิ่มโอนเพิ่มเพื่อให้มันเต็มเกือบหกสิบตามที่ขอกันเอาไว้หน้าที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม อืม
แต่หลักฐานตัวนี้อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะคุณวัชรีไม่ได้เอาสลิปให้พวกเราดูอ่ะอันนี้ต้องตั้งเป็นข้อสังเกตนะ
อืม
เขาบอกว่าทุกครั้งที่เขาโอนให้กับกลุ่มเพื่อนฟิล์มเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาจะจดโน้ตกระดาษ
อืม
การจดเงินแล้วเขาก็จดว่าครั้งที่หนึ่งโอนให้ใคร
ค่ะ
โอนเท่าไหร่เป็นการเติมเพิ่ม
อืม
จากที่บินมาแล้วยังได้ไม่ครบเพราะฉะนั้นเป็นแค่กระดาษอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมพวกเพื่อนฟิล์มด้วยนะ
ค่ะ
เขาบอกอย่างโอนไปที่ปอปาใช่ไหมปอปาสามล้าน
ค่ะ
แล้วก็มีนอทอเนี่ยอีกสามล้านนอรออีกล้านห้านี่ฮะ ต่อมา เพจสองครับ นี่ก็คือโอนเข้าบัญชีพี่ดาราเป็นในช่วงระยะเวลาต่างๆถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
สิงหาหกสอง นี่อุ้ย สิงหานี่โอนเข้าไปหกล้านเลยเหรอวันเดียวกันเนี่ยใช่ไหม
ใช่
มีวันที่แปดวันที่เก้าอีกเพราะจะต้องเติมให้เต็มหกสิบอย่างที่บอก มีหน้าสามด้วยใช่ไหม
มียอดรวมค่ะ
อ๋อยอดรวมยอดรวม
ค่ะ
อ่านี่เขาจดโน้ตเอาไว้ ยอดรวมเป็นยังไงเมย์อธิบายหน่อย
ยอดรวมก็คือเอาง่ายๆก็คือทั้งเงินสดแล้วก็ยอดที่โอนไปทั้งหมดก็คือ ห้าสิบหกล้านห้าแสนบาท ยังเหลือที่ต้องโอนนะตอนนั้นนะคะ ก็สามล้านห้าแสนบาทถึงครบ หกสิบ ล้านบาทนั่นเอง
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวผังตัวละครทั้งหมดเนี่ยอย่างที่บอกพี่เขาเนี่ยบอกว่าสามคนคืนแล้วแต่เขากำลังสอบว่าเงินที่เขาไม่ได้ปันกลับมาเลยเนี่ยเขาก็เลยถามฟิล์ม
อืม
ถามพี่ฟิล์มแล้วก็คนอื่นน่าสนใจก็คือในบรรดา หกเจ็ด คนเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นผังเมื่อกี้นี้ เราเนี่ยก็เลยตามไปในส่วนของที่ตั้งบริษัท
อืม
เพราะอย่าลืมว่าถ้าจะเทรดเนี่ยเขาบอกเขาเคยไปที่ดูไบกันด้วยนะแล้วเขาก็เห็นหูได้ไปคุยกับคนใหญ่คนโตเขาก็เลยเชื่อแต่ปรากฏว่ามีบางคนเนี่ยเขาจดแจ้งที่อยู่ที่ตั้งบริษัท
ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็เลยตามไปดูว่าในจำนวน ห้าหก คนเนี้ยเฮ้ยถ้าคนเราจะเทรดกันเนี่ยแบบเป็นพันล้านที่ตั้งบริษัทก็ต้องใหญ่อะสิ
ค่ะ
ปรากฏว่าเราตามไปหนึ่งในบุคคลคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะ เราไปตามที่อยู่บริษัทของเขาอยู่แถวลาดกระบังเพราะตอนนั้นเขาอ้างว่าเป็นบริษัทซอฟต์แวร์
ใช่
ปรากฏว่าทันทีที่เราไปถึงเป็นร้านขายน้ำฮะ เราก็งงๆเหมือนกันว่าเอ๊ะบริษัทซอฟต์แวร์ที่ชวนลงทุนบอกจะได้เป็นพันล้านทำไมกลายเป็นร้านขายน้ำเราก็เลยไปถามคุณต้นซึ่งเป็นเจ้าของอาคารคนปัจจุบันคุณต้นบอกผมเพิ่งซื้อมานะแล้วซื้อต่อมาจากเจ้าเก่าซึ่งเจ้าเก่าเปิดร้านเกมฮะ กับร้านคอม
อืม
เอ๊ะแล้วชวนไปตั้งหกสิบล้าน
ใช่
แต่เป็นตึกแถวเนี่ยนะคุณต้นก็เลยงงว่าเอ๊ะช่องแปดมาตรงนี้มันไม่มีบริษัทเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนนะมันเป็นร้านเกมเก่า แล้วเขาก็เปลี่ยนมาทำธุรกิจแล้วซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าไอ้หกคนเนี่ยที่ชวนพี่วัชรีไปลงทุนเนี่ยเคยอยู่ที่นี่หรือเปล่าแต่ถ้าแจ้งที่อยู่ที่นี่อดีตคือร้านเกมฟังเสียงคุณต้นเนี่ยฮะเจ้าของคนปัจจุบันครับ
ตอนแรกนี้ที่ซื้อนั่นคือเจ้าของกิจการก็เปิดร้านเกมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เกมและล่าสุดนะร้านเกมที่ผมซื้อนะเขาทำร้านเกม
อ๋อ
อาจจะก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้น่าจะเป็นพวกเสริมสวยปะไม่แน่ใจ
ประมาณ ห้า ปีที่แล้ว ตรงนี้เป็นร้านเกม
ใช่มันเลยร้านเกม
แล้วก่อนที่จะมาเป็นร้านเกม ก็คือเป็นร้านเสริมสวยมาก่อน
คิดว่านะเพราะว่า คือดูจากหลักฐานที่มันเป็นแบบ อะไรของเสริมสวยที่เป็นแบบนวดหน้าอะไรประมาณนี้ที่เป็นแบบ
อ๋ออุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะผมคือผมเอามาผมซื้อมาผมก็รื้อทิ้งหมดอะไรประมาณพวกนี้
อ๋อแล้วปัจจุบันตรงเอาทำเป็นอะไรฮะ
ให้ลูกน้องผมเช่าอยู่
อ๋อให้ให้เป็นที่พักอาศัยของลูกน้องเฮีย
ใช่
คุณผู้ชมฮะกลับมาเพราะฉะนั้นนี่คือข้อมูลก็อย่างที่บอกเราจะย้อนฟังคำสัมภาษณ์ฟิล์มอีกรอบหนึ่งให้ความเป็นธรรมฟิล์มเขาด้วยเพราะเขาบอกผมก็โดนโกงจริงหรือเปล่าลองฟังที่ฟิล์มบอกเพราะไอ้เรื่องหกสิบล้านพี่ผมก็โดนเขาโกงเหมือนกันเหมือนกับว่าเขาเองเนี่ยก็แน่นอนคือไปแสดงความยินดีกับพี่ที่พี่ทำธุรกิจก็เลยเหมือนกับบินไปและไปรับเงินแต่ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นเพราะเอาจริงแล้วเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
ต้องให้ความเป็นธรรมพี่ของฟิล์มด้วยเพราะฟิล์มเองเมื่อวานให้สัมภาษณ์บอกเรื่องนี้จบไปแล้ว
ใช่
คุณวัชรีวันนี้ก็เลยออกมาโต้กลับว่าฟิล์มยังไม่จบอัยการยังไม่ได้สั่งฟ้องนะคดีนี้ ไหนลองย้อนฟังเสียงฟิล์มนะฮะเพราะเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้คิดจะโกงใครเหมือนกัน
ทุกท่านลองฟังดูได้ครับ ว่าในเสียงทั้งหมดนั้นน่ะมันมีฟิล์มอ่ะที่ชื่อฟิล์มรัฐภูมิเนี่ย มันมันมันอยู่ในนั้นหรือเปล่ามันไปเกี่ยวอะไรหรือเปล่าแต่มันเป็นแค่คำกล่าวอ้างของของคนในสายที่บอกว่าผมเกี่ยวแต่จริงแล้วมันเป็นธุรกิจที่พี่ชายผมเนี่ยเขาไปทำกันเองเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนเขาก็โกงเขา ตัวของพี่ชายเองเนี่ยนะครับก็รับภาระหนี้มาในในส่วนส่วนหนึ่ง เสร็จแล้วคดีเนี่ยก็ถูกส่งไปที่พนักงานสอบสวน ก็ ก็เอ่อเขาเรียกว่าเธอ
มีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง
มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องเสร็จแล้วพอไปถึงชั้นอัยการก็มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องมันก็จบกันไป แต่ทำไมเขาเอามาปนชื่อผมไปอีกแล้วเนี่ยครับเนี่ยเบอร์พี่อี้
แล้ว
เนี่ยหลักฐานครับและยังมีคลิปเสียงของพี่อี้ด้วยนะครับที่ผมอัดไว้ เนี่ยสามสิบเอ็ดตุลาเนี่ยครับเวลาสามทุ่มเนี่ยผมมีหลักฐานเก็บไว้หมดแต่ผมส่งให้ทีมทนายหมดแล้วนะครับ ผมโทรหาพี่อี้ครับในในคลิปเสียงนั้นนะผมบอกพี่อี้ขอบคุณในความยุติธรรมที่พี่ให้พี่ชายผมนะ พี่แกก็บอกว่าโอเคเลยพี่ดูแล้วมันไร้สาระมากคือมันไม่มีสำนวนอะไรเลยคือมันไม่มีน้ำหนักอะไรเลยสำนวนก็ถูกปัดตกไปหมดแล้วแต่พี่ก็ไม่เข้าใจว่าเขามาทำแบบนี้ทำไมผมก็บอกใช่ครับพี่พวกผมมาโดนรังแกแบบนี้มาตลอด แล้วเสร็จแล้วผมก็คุยกันเรื่องอื่นสัพเพเหระทั่วไป จบไปครับวันที่สามสิบเอ็ดตุลา แต่พอมาวันนี้ครับ ผมผมไม่เข้าใจจริงๆครับว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันมีหลายเรื่อง
ยืนยันเราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องเลย
ไม่ไม่
ไม่เกี่ยวเลยครับ
เรื่องหกสิบกว่าล้านเนี่ยไม่เกี่ยวกับเราเลย
ไม่เกี่ยวเลยครับ
นี่ฮะเพราะฉะนั้นฟังความต้องฟังสองข้างเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ฟังฟิล์มเขาอีกรอบหนึ่งพี่เขาก็โดนโกงมาก่อน
อืม ค่ะ
ล่าสุดคุณอี้ที่ฟิล์มกำลังอ้างถึงเพราะคุณอี้เองเนี่ยก็บอกเจอกับผู้เสียหายหกสิบล้านและยังมีเรื่องลงทุนน้ำมันอีกถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณอี้เองเมื่อกี้เนี่ยฟิล์มเขาบอกกับเราบอกว่าจริงๆเรื่องนี้มันจบไปแล้วอี้ก็อุตส่าห์โทรศัพท์มาขอบคุณอ้าวแล้วทำไมอยู่มาเปิดเรื่องนี้อีกคุณอี้ว่ายังไงหกสิบล้าน
อืม ค่ะ คุณอี้แทนคุณค่ะ วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันเนี่ยนะคะ บอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะเอาเรื่องนี้เคส หกสิบ ล้านที่จังหวัดตรังออกมาเปิดเผยเนี่ย ทางด้านของคุณฟิล์มมีการโทรศัพท์มาหาคุณอี้เพื่อเจรจา แต่ตอนนั้นเขาอัดเสียงคุณอี้ด้วยคุณอี้ก็เลยอัดเสียงเขากลับเนื่องจากตั้งใจมาช่วยผู้เสียหายเท่านั้นไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรแล้วก็ไม่เคยเรียกเงินแม้แต่บาทเดียว คุณอี้บอกแบบนี้
เดี๋ยวก่อนนะที่อี้บอกว่าขอบคุณ ที่ช่วยกันเคลียร์เออไม่ใช่ขอบคุณคุณฟิล์มอ้างว่า
ที่คุณฟิล์มอ้างใช่ไหมคะ ไม่ได้พูดประเด็นนี้พูดแค่เรื่องประเด็นเรื่องอัดเสียง
ไม่ได้พูดนี้ อ๋อที่ฟิล์มอ้างว่า
เพราะว่าตอนนั้นบอกมีการอัดเสียงอยู่ก็ไม่ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ก็ตกลงกันไปได้เป็นที่เรียบร้อยนี่
มันก็คือการช่วยเหลือคน
อ่ามันก็คือการช่วยเหลือคน
อ๋อแต่ไม่ได้หมายความว่าเรื่องจบถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะฟิล์มกำลังบอกว่าเรื่องนี้จริงมันควรจะจบไปแล้วอี้ยังขอบคุณผมอี้ก็บอกว่าเรื่องเนี่ยมันยังไม่จบ
ใช่ ยังไม่จบเพราะผู้เสียหายยังไม่ได้เงินคืนคุณอี้ก็เลยต้องออกมาช่วยเหลือผู้เสียหายก็เลยต้องออกมาตอนนี้ไงเพราะว่าเคลียร์ไปแล้วคุณฟิล์มบอกจะช่วยแต่หนึ่งเดือนผ่านมามันไม่มีอะไรคืบหน้าเลย
เออ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเปิดเรื่องหกสิบล้านอ่ะฟังเสียงอี้เขาชี้แจงโต้ตอบฟิล์มบ้างฮะ
อืม
อ๋อถ้าเกี่ยวเขาโดยตรงเนี่ยจะเป็นแอปตัว P นะครับที่ว่าเคยชวนลงทุน แล้วก็สุดท้ายผู้เสียหายบอกว่าเขาไปลงที่ Forex นะครับ สาม ดี อันที่สองเนี่ยคือที่เกี่ยวข้องกับคนใกล้ชิดเขาพี่ของคุณฟูมเนี่ยนะครับก็คือ หกสิบ ล้านที่ตรังแล้วคืนมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับอันที่สามเนี่ยคือเคสเกี่ยวกับเหรียญเนี่ยร้อยล้าน ก็อันนี้คาดว่าจะเกี่ยวกับเขาด้วยนะครับแล้วก็อันที่สี่เกี่ยวกับคลินิกเสริมความงามเนี่ยก็เกี่ยวกับเขาด้วย แล้วก็อันที่ห้าเมื่อสักครู่นี้คือออสซิออยก็ไม่ได้เกี่ยวโดยตรง แต่ว่าเป็นคนที่ชวนให้ลงทุนไม่ใช่พรีเซนเตอร์ทุกงานเนี่ยไม่ใช่พรีเซนเตอร์แต่เป็นการชวนให้ลงทุนครับตอนนี้เขาอยู่ที่ ดี เอส ไอ ผมเนี่ยเป็นคนที่ผลักดันให้เข้า ดี เอส ไอ
พี่ชายของฟิล์มก็ได้เข้าไปทวงเงินถึงหน้าบ้าน จำได้ว่าเขาก็ทยอยคืนให้ตอนแรกสามล้าน
อืม
และหลังจากนั้นก็โอนให้อีกสี่ล้านห้าซึ่งเท่ากับว่าตอนนี้ก็ยังมีเงินจำนวนหนึ่งค้างอยู่เพราะตัวคุณป้าเนี่ยลงทุนไปเกือบหกสิบล้านคุณผู้ชมฮะตัวเองมีการพยายามสอบถามทางด้านพี่ชายของฟิล์มเนี่ยมาโดยตลอดเนี่ยนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
และ เห็นบอกว่าเมื่อมีการสอบถามสิ่งที่ได้รับคำตอบกลับมาก็คือ ทางฝั่งพี่ชายของคุณฟิล์มบอกว่าผมไม่มีแล้วผมไม่มีให้แล้วผมเอาเงินไปทำงานหมดแล้ว นี่คือคำพูด ซึ่งคำพูดนี้เนี่ยทางด้านของคุณพี่วัชรีเลยไม่รู้จะเริ่มต้นชีวิตยังไงตัดสินใจแจ้งความตั้งแต่ปีหกสามปรากฏว่าคดีนี้ไม่มีความคืบหน้า ก็เลยโทรศัพท์ไปหาฟิล์มซึ่งเป็นน้องชาย และเห็นบอกว่าฟิล์ม ก็อ้างอันนี้ตามคุณวัชรีบอกนะ
อืม
ฟิล์มอ้างว่าได้มีการเอาเงินไปใช้ถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะเพราะ
เท่าไหร่
คือคุณฟิล์มเนี่ยเหมือนกับว่ามีการแบ่งคนละเจ็ดล้านอย่างที่บอกว่าพอได้เงินมาทั้งหมดก็มีการแบ่งคนละเจ็ดล้านแล้วคุณฟิล์มก็ได้ไปเจ็ดล้านแล้วคุณแอร์มาพี่ชายของคุณฟิล์มเนี่ยมายอมรับกับทางด้านคุณวัชรีว่าฟิล์มเนี่ยเอาเงินไปใช้หมดแล้วแต่ปรากฏว่าพอมาถามเรื่องนี้กับคุณฟิล์มเธออ้างว่าคุณฟิล์มขึ้นเสียงและเอาแต่พูดว่าอยากดังมากใช่ไหมผมไปหาผู้ใหญ่มาหมดแล้วคุณไปพูดถึงผมให้เสียหายผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยวันนั้นผมแค่ไปตรวจเงินเท่านั้น
อืม นี่ เพราะฉะนั้นพี่วัชรีจึงบอกว่าเอ๊ะทำไมคุณถึงอ้างว่าวันนั้นแค่ไปตรวจเงินเพราะจริงๆแล้ววันที่ไปเนี่ยพวกคุณนั่งเจ็ตไปรับเงินสดกันถึงจังหวัดตรัง ยังจำได้ว่าไอ้ก้อนยี่สิบล้านเนี่ยให้ไปไม่หมดถูกไหมฮะก็ต้องไปที่ธนาคารไปเบิกเพิ่มให้ได้ก้อนใหญ่คือสามสิบสามล้านโดยตอนที่ไปเบิกเพิ่มก็มีพี่ชายฟิล์มและฟิล์มยืนรออยู่ด้านหน้าธนาคารด้วย
ค่ะ อืม
ดังนั้นถ้าจะอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็น เป็นไปไม่ได้เพราะคุณเห็นตั้งแต่ตอนไปเบิกเงินแล้วถามว่าทำไมตอนนั้น ฟิล์มเขาให้สัมภาษณ์ภาพที่ฟิล์มให้สัมภาษณ์กับพี่ทนาย
อืม
ฟิล์มบอกจริงๆแล้วผู้เสียหายเนี่ยก็เคยบอกแล้วว่าฟิล์มไม่ผิดอ่ะถูกไหม
ใช่ ใช่
ภาพเมื่อวานที่ฟิล์มชี้แจง
ใช่ค่ะ
ปรากฏพี่วัชรีบอกก็จริงก่อนหน้านี้ที่ฉันบอกว่าฟิล์มไม่ผิดเพราะเวลาฉันโทรศัพท์ไปหาฟิล์มฟิล์มพูดไม่ดี
อืม
ฟิล์มก็เลยบอกกับฉันว่าถ้าพูดดีๆกับผมผมจะช่วย
อืม
ตัวเองก็เลยยอมพูดดีๆกับฟิล์มเพราะอยากได้เงินคืน
ค่ะ
นี่ฮะ แล้วหลังๆพอโทรศัพท์ไปสอบถามคุณฟิล์มก็บอกเงินผมไม่มีหรอกเงินจะกินยังไม่มีเลย นี่ฮะ เราก็เลยถามคุณวัชรีว่าสุดท้ายแล้วคดีนี้ คุณวัชรีก็ยอมรับเนี่ยนะฮะว่าตอนแรกที่เอาเงินไปเนี่ยมีการอ้างว่าต้องไปมีค่าสคบอะไรต่างๆด้วยเนี่ยนะ
อืม เพิ่มอีก ค่ะ
ต้องเพิ่มอีกและที่บอกว่าเมื่อวานเขาอยู่ช่องแปด
อืม
ที่อ้างว่าคดีนี้อัยการสั่งไม่ฟ้องไม่จริงนะฮะ
อืม
เขาบอกว่าคดีนี้เห็นบอกว่าอัยการยังไม่ได้มีความคำสั่ง
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าสั่งไม่ฟ้องตามที่เมื่อวานคุณฟิล์มให้สัมภาษณ์ คุณวัชรีผู้ที่สูญเสียไปห้าสิบเก้าล้านเกือบหกสิบ เครียดอยากจะฆ่าตัวตายแต่ว่าลูกหนูยังเล็กขออยู่เพื่อดูแลลูกและอยากให้ฟิล์มชี้แจงอย่างตรงไปตรงมา
เอ่อโหเรารู้สึกแบบคือเครียดบอกบอกตรงๆเลยว่าเครียดเรามาแบกภาระแทนทุกอย่าง แล้วเราเคยแบบว่าคือเอ่อมันมัน คือเข้าช่วงเวลาที่แบบว่ามันทุกข์ทรมานหมดเลยอ่ะคือเขาเอาเงินไปอ่ะเราเรามีความเชื่อแบบสุดหัวใจอะค่ะเพราะทุกอย่างมันมีความน่าเชื่อถือหมดเลยแล้วถึงเดี๋ยวนี้ก็คือแต่ประเด็นหลักๆเลยคือการที่เขาให้เรารวบรวมเงินแล้วเขาเอาเงินไปแบ่งกันอ่ะมันเพื่ออะไร คือคือมันเพื่ออะไรนะณณตรงนั้นนะคะแล้วถึงเดี๋ยวนี้คือแต่พอเราขอเงินคืนอ่ะเพราะมันไม่ใช่เงินเราไงคะ เราเองอะค่ะก็คือเราขอเงินคืนแต่เขากลับตอบแบบนี้ค่ะและ ช่วงที่แจ้งความแล้วนะคะก็มีการไลน์ไปเพราะว่าเราเดือดร้อนอ่ะ มีการไลน์ไปมีการโทรไปถามมีการอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะปฏิเสธบ่ายเบี่ยงมาโดยตลอด ว่าผมก็ไม่มีแล้วผมก็ไม่มีแล้วอะไรแบบนี้แล้วพอเราตามหนักๆเข้าเขาก็บอกว่า หรือคนอื่นเนี่ยตามให้เราเขาก็จะบอกว่าคืนเงินเราไปหมดแล้ว อยากจะบอกว่าคืนเงินมาหมดแล้วเนี่ยคืนทางไหนช่องทางไหน ซึ่งเราไม่ได้รับนะคะเราอยากได้ส่วนที่เหลือคืนนะคะหกสิบล้านใช่ไหมคะตอนนี้ถ้าเหลือตัวเลขแบบเน็ตๆยังไม่รวมส่วนอื่นด้วยนะคะคือเอาเฉพาะตัวเลขหกสิบล้านเพราะต้องบอกตรงๆว่าพี่ชายฟิล์มรัฐภูมิมีการคุยเรื่องสคบ มีการให้เราจ่ายเรื่องสคบมีการให้เราจ่ายเรื่องรถเบนซ์มีการให้เราจ่ายเรื่องการค่าทำโบกเนี่ยรวมๆอีกหกล้านในนี้นอกเหนือนะแต่ก็คือบอกว่าในส่วนของเรื่องหกสิบล้านเนี่ยถ้าเหลือเน็ตๆที่จริงที่เขาเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบห้าล้าน
ยี่สิบห้าล้านเนี่ยคือยังไม่ได้คืนมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเลขกลมๆเลยประเมิน
อืมซึ่งเราก็ได้มีการทวงถามไปแล้ว
ใช่ค่ะแต่เขาก็บอกว่าไม่มีแล้วหมดแล้วและคืนไปแล้วถ้าคนอื่นไปถามนะคะเขาก็จะบอกคืนไปแล้ว
อืม
ซึ่งเราก็อยากถามกลับว่าคืนทางไหนช่องทางไหนคืนกับใครอย่างไร อย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งตอนเนี้ยเรายังได้ติดต่อกับพี่ชายของฟิล์มรัฐภูมิอยู่ไหมฮะ
พี่ชายของฟิล์มรัฐภูมิเอ่อล่าสุดนะคะล่าสุดก็คือเดือนที่แล้ว
อืม อืม
แต่เขาก็ปฏิเสธทุกอย่างเลยเขาบอกว่าผมก็ทำใช้ในงานหมดแล้วผมก็เอ่อหมดแล้วประมาณนั้นคำตอบเดิมค่ะ
อืม ทางคุณฟิล์มรัฐภูมิเคยมาต่อว่าเราด้วยเหรอเรื่องนี้
ใช่ค่ะก็คือแบบเคยเคยโทรไปแล้วเขาทางฟิล์มรัฐภูมิก็บอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็คือว่าเราก็มองเห็นว่า
อืม
เป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปรับเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนที่ไปไปเอาเงินหน้าธนาคารก็มีฟิล์มด้วยและตอนที่เอ่อขึ้นกรุงเทพมานั่งรถกลับเนี่ยเราก็ติดรถฟิล์มมาด้วยเราก็ได้ยินทุกเรื่องราวและเราก็เห็นเขาอยู่อยู่ในเหตุการณ์ช่วงรับเงินนะคะ
อืม
เขาก็น่าจะจะจะทราบ แต่เขาบอกว่าเขาไม่ทราบ อืม
แล้วเขาได้ตอบว่าอะไรเราไหมครับเรื่องนี้
เขาตอบว่าว่าเออเออเราเนี่ยไปกล่าวหาเขานะเขาอะที่มาตรังก็แค่ตรวจเงินเฉยๆ
อืม อืม
เราคิดในใจตรวจเงินคืออะไร
อืม
มาตรวจเงินเป็นธนาคารเหรอเธอ
ก็น่าจะมีมีแบบร่วมรู้อะไรอย่างนี้กันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเราก็เลยตัดสินใจแจ้งความด้วย
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่ฟิล์มมาตรวจเงินเพราะในตอนที่เงินก้อนปึกใหญ่เนี่ยยี่สิบล้าน
อืม ค่ะ อืม
มีการไปเบิกเพิ่มในธนาคาร
ค่ะ
จนกระทั่งหอบกลับไปเนี่ยสามสิบสามล้านและหลังจากนั้นมีการโอนให้อีกโอนให้อีกถูกไหมฮะตัวเลขเนี่ยประมาณห้าสิบเก้าล้านกว่าตามที่อ้างล่าสุดคุณวัชรีก็บอกว่ามันมีแชทอีกเหมือนกัน
ค่ะ อืม
แชทตัวนี้จะสื่อว่าอะไรครับเมย์
จะสื่อว่ามีการชวนร่วมลงทุน หกสิบ ล้านบาทจริง แล้วมีการเตรียมเงิน หกสิบ ล้านบาท ให้กับทางด้านกลุ่มพี่ชายของคุณฟิล์มจริงๆนะคะ เพราะว่าแชทตัวนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าทางซ้ายมือเนี่ยเขาพยายามย้ำบอกว่าได้จริงๆนะ หกสิบ ล้าน ไม่ใช่ว่าพอไปถึงวันนั้นที่จะไปรับเงินติดขัดนะ เพราะเดี๋ยวเขาจะจองเจ็ตแล้ว คุณ คุณวัชรีหรือคุณน้ำก็เลยบอกว่าครบค่ะ
โอ้เหรอ
ครบแน่นอนสบายใจได้ แล้วหน้าต่อไปค่ะ
มันอาจจะชัดเธออ่านให้ละเอียดเลยคือมันต้องละเอียดเพื่อความเออ
อ่านละเอียดเลยนะคะ อ่าเสร็จแล้วเนี่ยคุณน้ำหรือคุณวัชรีเนี่ยก็บอกว่าครบแน่นอนสบายใจได้ฝั่งพี่ชายคุณฟิล์มตอบว่าครับผมวันไหนบอกนะคุณน้ำบอกได้เลยค่ะวันนี้ก็รับมาแล้วสิบล้านบาทอ่าทางฝั่งของพี่ชายก็บอกสุดยอด
อ๋อ นี่ฮะอ่าต่อมาครับ
อ่า หน้าต่อมาค่ะ หลังจากที่คุณน้ำหรือคุณวัชรีบอกว่ารับมาแล้วสิบล้านฝั่งซ้ายเนี่ยพี่ชายคุณฟิล์มบอกว่าถ้าได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทพวกผมจะให้พวกเขาเพิ่มอีกคนละสิบล้านนะ
โอ้โห
คือเหมือนกับว่าถ้าถ้า
เทรดเทรดได้
อ่าเทรดได้เนี่ยผมจะให้ทางด้านของคนกลุ่มเพื่อนผมที่แบ่งไปตอนแรกคนละเจ็ดล้านเนี่ยเพิ่ม
เพราะ ที่วัชรีไปหาเงินจากญาติมาด้วยเนี่ยเนื่องจากว่าเขาก็เคยเทรดมาก่อน
อ่าได้
แล้ววัชรีเคยเทรดได้แบบ สองสาม เท่า
ใช
ดังนั้น่เนี่ยพอมาเจอเรื่องนี้เนี่ยเขาก็เลยเชื่อ
ค่ะ อืม
ถูกไหมฮะแล้วหกสิบล้านสามเท่าก็พันกว่าล้านใช่ไหมหกหกสองสิบสองโอ้ของเขาพันสองร้อยล้านก็เท่ากับกี่เท่าอ่ะสิบเท่าอ่ะดิ
ใช่ ใช่ โอ้หลายเท่าอ่ะใช่ค่ะหลายเท่าเลยแหละแล้วเขาบอกว่าเนี่ยแต่เขาทำอ่ะทางด้านของคุณน้ำก็เลยบอกว่าได้เลยค่ะพี่แอร์เพราะฉะนั้นทางด้านพี่ชาย
นี่ แป๊บหนึ่งให้เขาค้างอันเธอต้องอ่านตรงที่เขาขึ้นจอก่อนผมทำคนรวยมาหลายคนครับ
อันนี้คนละหน้า
บางคนอ่าไม่เป็นไรฮะอ่านที่เขาขึ้นจอก่อนคุณผู้ชมอาจจะงงนะฮะมันมีทั้งจอมอนิเตอร์มีทีวีอ่ะอ่านต่อเอาที่ขึ้นจอออกอากาศเนี่ยแหละผมทำคนรวยทำไมนะครับเมย์
ค่ะ อ่ะ ง่ายๆก็คือว่า คุณคุณน้ำคุณเตรียมรับพันสองร้อยล้านเลยใช่เตรียมรวยผมเนี่ยทำคนรวยมาหลายคนแล้วบางคนเนี่ยยังจำไม่ได้แต่ไม่ใช่ประเด็นความสุขของผมคือผมสุขการให้เนี่ยผมสุขมากกว่าหลายเท่า
เตรียมรวย นี่ แล้วคุณน้ำก็รักนะ
อืม
แล้วก็กอดอีอ๋ออันนี้จากสติกเกอร์มีต่อใช่ไหมอ่ะเปิดหน้าสามครับ นี่ฮะ โดยเป็นแชททั้งหมดเนี่ยประมาณนี้อ่ะเขาบอกประมาณนี้ล่าสุดคุณผู้ชมครับวันนี้ พอทางด้านของคุณรัชนีให้แชทมา เราก็ต้อง ให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยเนาะเพราะว่าอะไรเพราะขอขึ้นเพจต่อมาฮะยอดที่คุณวัชรีบอกมีเพื่อนในกลุ่มของคุณฟิล์มสามคนสำนึกแล้วขอคืนเงินเอาขึ้นเพจฮะ
อืม ค่ะ
เพจตัวนี้ฮะ โดยเบื้อง
ผมไปวิ่งหาท่านผู้ใหญ่ตอนนั้นน่ะอธิบดีท่านอะไรท่านก็กรุณาทำให้แต่ผมไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้จึงทำให้ผมเนี่ยออกมาเป็นคนแรกๆที่เตือนว่าอย่าให้เอาเดี๋ยว The icon เข้าดีไซน์เลยตอนมีคดีหกสิบล้านมีครับมีคุยกันแล้วก็มีคลิปเสียงผมก็รู้เขาอัดเสียงผมผมก็อัดเสียงเขาผมอยู่การเมืองมาสิบห้าปีผมไม่ได้โง่หรอกครับแล้วเขาก็ไม่ต้องแล้วผมก็ไม่กังวลเพราะผมไม่มีเรียกเงินสักบาทให้เขาเปิดโชว์เลยครับว่าคลิปคุยอะไรกันบ้างแล้วผมก็ใช้เทคนิคที่ผมบอกว่าในการที่จะให้เขาพูดความลับอะไรบางอย่างมาผมก็ได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น อย่าคิดว่าตัวเองอัดเสียงได้คนเดียวแล้วผมก็ไม่มีไม่มีรับลมคมในไม่มีนอกมีในถามแต่ละคนได้ว่ามาเนี่ยเคยเรียกรับอะไรสักบาทไหมไปช่วยแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยไม่เคยมีมีเคยเรียกสักบาทไหม <laughs> แล้วก็ไปวิ่งเต้นไปต่อสู้ไปให้อะครับก็ไม่มีอะไรที่ที่จะช่วยแบบเขาเรียกเรียกรับ ตบทรัพย์หรือว่าเรียกรับเงินทองเลย
อ่าเพราะฉะนั้นคุณอี้ก็ยืนยันเรื่องยังไม่จบนะแล้วคุณวัชรีก็ยืนยันว่าคดีนี้อัยการยังไม่ได้มีความเห็นว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง
อืม ค่ะ อืม